วันนี้มาปลูกไม้ไผ่ค่ะ ปลูกไม้ไผ่ไว้เผื่อได้ใช้งานทำอย่างอื่น ไม้ไผ่ ประโยชน์ของไม้ไผ่มีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาสร้างโรงเรือน มาทำเป็นคาน เป็นขื่อ เป็นแป หรือว่าเอามาสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าทำเป็นตอกค่ะ สำหรับมัดของอะไรต่างๆ ไม้ไผ่ก็มีประโยชน์มากมายค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ชอบทำโน่นทำนี่ ก็เลยปลูกไม้ไผ่เพื่อไว้ใช้เองดีกว่าค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อย แต่ถ้าเรามีไม้ไผ่แล้ว เราอยากทำอะไรเราก็ตัดมาใช้ได้ค่ะ ไม้ไผ่ที่ไปซื้อจากชาวบ้านก็ลำละ 10 บาท เราต้องไปตัดด้วย แล้วก็ไปจ่ายเงินให้เขาด้วย ถ้าเรามีของเราเอง มันก็ช่วยให้เราประหยัดตังค์มากขึ้นค่ะ ปกติเรากับแฟนนี่เป็นคนชอบทำโน่นทำนี่ ต้องตัดไม้ไผ่ ทำเสาเอย ทำไม้ค้ำเอย ใช้ประโยชน์อะไรมากมาย ก็เลยคิดว่ามาปลูกไม้ไผ่เองดีกว่า เพราะที่ของเราก็มี ก็เลยเอาไม้ไผ่มาตัดค่ะ เป็นสองปล้องค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ให้แตกหน่อขึ้นมาค่ะ ปลูกตามบริเวณแนวชายแดนชายเขตที่ดินค่ะ จำได้สมัยเด็กๆ นะคะ พ่อชอบเอาไม้ไผ่มาทำเป็นตอกค่ะ ทำตอกเก็บไว้ เก็บไว้เวลาจะใช้มัดอะไรก็เอาไปชุบน้ำแล้วก็มามัด แล้วก็พี่ชายก็ชอบเลี้ยงไก่ค่ะ ก็เอาไม้ไผ่มาทำเป็นสุ่มไก่สำหรับครอบไก่ไว้ แล้วก็ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเปลือกข้างนอก ส่วนที่เป็นหนาๆ แกนข้างในก็ตัดออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เหลาทีละอัน ทีละอัน คือเป็นงานฝีมือค่อยๆ ทำ แต่เดี๋ยวนี้มองไปที่ไหนก็ไม่ค่อยมีใครใช้ไม้ไผ่ทำสุ่มไก่แล้ว เพราะมันต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็เป็นงานฝีมือด้วย มันเสียเวลามาก ส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้เหล็กเอา แต่เราแล้วในความคิดของเราคือเราชอบไม้ไผ่มากกว่า ทำอะไรก็ง่าย แต่อีกอย่างหนึ่งมันเสียเวลา มันต้องเป็นงานฝีมือจริงๆ ต้องเป็นคนที่รักในงานฝีมือแล้วค่อยๆ ทำค่ะ ไม้ไผ่นี่แม่บ้าน ส่วนมากแม่บ้านเขาก็จะทำเป็นกระด้งหรือเปล่า เขาเป็นกระด้งสำหรับร่อนข้าวแล้วก็โบกข้าวให้ข้าวเปลือกมันออกไป แล้วก็จำได้ว่าสมัยก่อนโน้นที่เป็นห้างนั่งร้าน เขาจะเอาไม้ไผ่มาสับๆๆๆ แล้วก็ปูค่ะ ปูเป็นที่นั่ง แล้วก็สับไม้ไผ่ค่ะ เป็นลำเลย เอามาสับๆๆ แล้วก็ทำเป็นผนังบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว